สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำในส่วนของใครที่เจออาการบิดคันเร่งแล้ววูบยกคันเร่งแล้วไปได้ นะครับ บิดคันเร่งสุดแล้ววูบยกคันเร่งแล้วไปได้นะครับ ผมก็จะมาดู ที พี นะครับ หรือตัวตำแหน่งองศาเรือนเร่งนะครับ เราจะทำการบิดคันเร่งสุดนะครับ แล้วค้างไว้นะครับ บิดสุดแล้วค้างไว้นะครับ ถ้าเราค้างไว้แล้วนะครับ เห็นตัวเลขค่อยๆลดลงนะครับ เช่น เจ็ดสิบแปด ลดเหลือ เจ็ดสิบ หกสิบห้า หกสิบ หรือกระโดดลงมา ห้าสิบ เลยนะครับ อันนี้ถือว่า ที พี เอส ทำงานผิดปกติแล้วนะครับ จะเกิดอาการวูบตอนที่เราบิดสุดทันทีนะครับ เช็คง่ายๆครับ บิดสุดแล้วค้างไว้ ตัวเลขจะต้องไม่ลดลงนะครับ ไม่ว่าจะลดลงทันทีทันใด หรือนะครับ ค่อยๆลดลงก็ช่างนะครับ ห้ามลดนะครับ ตำแหน่งองศาเรือนเร่งขณะบิดสุดครับ